จากบี้ค่ายมือถือถึงไล่บี้แบงก์ผู้ร้ายตัวจริง ทำเอาปั่นป่วนโกลาหลกันไปทั่ว จ่อลุกลามเป็นวิกฤตการเงินเอา กับเรื่องที่แบงก์ชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.และศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือศปอท.สั่งให้สถาบันการเงินดำเนินการกวาดต้อนบัญชีม้าและทุกบัญชีที่เกี่ยวข้องหรือมีเส้นทางการเงินโยงใยไปถึงเข้ามาอยู่ในกล่องบัญชีที่ต้องสั่งอายัดเพื่อดำเนินการตรวจสอบเรียกได้ว่าหว่านแหอายัดบัญชีเอาไว้ก่อนแล้วค่อยดำเนินการเคลียร์บัญชีเป็นรายกรณีทำให้วิถีชีวิตของผู้คนโกลาหลผู้คนที่ถูกอายัดบัญชีโดยไม่รู้ตัวเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมหญ้าบรรดาร้านรวงร้านค้าพลอยโดนหางเลขจนถึงขั้นต้องแห่ติดป้ายงดสแกนรับเฉพาะเงินสดกันเป็นทิวแถวผู้คนพากันแห่ไปถอนเงินสดจากสาขาของธนาคารจนทำเอาระบบการเงินธนาคารปั่นป่วนหวิดกลายเป็นการจลาจลถือเป็นบทสะท้อนของการทำงานของธปท.และศปอท.ที่มุ่งเอาแต่ผลสำเร็จในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดกับระบบสถาบันการเงินและวิถีชีวิตของผู้คนกระทั่งล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.โดยนางสาวดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธปท.ต้องออกมาแถลงข่าวชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยยอมรับว่าที่ผ่านมาธปท.และศปอท.มุ่งเร่งกวาดต้อนบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยเข้ามาให้มากที่สุดก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบหวังจะนำเงินคืนให้แก่ผู้เสียหายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกลายเป็นความไม่เข้าใจก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ผู้ฝากเงินอย่างไรก็ตามภายหลังการหารือล่าสุดของธปท.กับศปอท.และสถาบันการเงินได้เห็นชอบปรับแนวทางระงับธุรกรรมและการปลดการระงับบัญชีโดยผู้สุจริตสามารถร้องเรียนเพื่อขอให้ปลดระงับธุรกรรมที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสี่สี่หนึ่งกดสองโดยแจ้งชื่อเลขบัญชีและหมายเลขบัตรประชาชนจากนั้นระบบรวบรวมข้อมูลและพิจารณาปลดบัญชีตามกำหนดรอบที่การประกาศบัญชีม้าวันละสามรอบได้แก่รอบ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาหากเป็นผู้สุจริตจะได้รับการปลดล็อกบัญชีภายในสี่ชั่วโมงเช่นเดียวกันผู้ถูกระงับธุรกรรมนานเกินเจ็ดวันจะถูกสะสางและปลดล็อกภายในหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้แต่กระนั้นก็หาได้ทำให้ความรู้สึกของผู้คนคลายกังวลลงต่างยังคงแห่ไปถอนเงินกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม มาเก็บไว้กับตัวเองเพื่อความสบายใจกันไว้ก่อนเพราะไม่รู้จะถูกแจ็คพอตโดนอายัดบัญชีเอาเมื่อไรก่อนหน้านี้ถนนทุกสายต่างมุ่งกดดันอย่างเอาเป็นเอาตายกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือค่ายมือถือว่าเป็นต้นเหตุที่ปล่อยให้บรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งอาชญากรรมลวงโลกเหล่านี้ได้เข้าถึงตัวประชาชนผู้ใช้บริการทั้งหลายถึงขั้นมีการออกพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือพรกไซเบอร์พศ สอง ห้าหกแปด บังคับให้ค่ายมือถือและธนาคารต้องร่วมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชน หากพิสูจน์ได้ว่าหน่วยงานเหล่านั้นไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้ เช่น ไม่ติดตั้งระบบคัดกรอง เอส เอ็ม เอส หลอกลวง หรือไม่ระงับบัญชีม้าตามที่กำหนด ทำให้ประชาชนได้รับความเสียหาย แม้ค่ายมือถือต่างๆ จะออกโรงยืนยันมาตรการที่รัฐและกระทรวงดีอีออกมา เป็นการเกาไม่ถูกที่คัน เพราะผู้ให้บริการมือถือต่างๆ เป็นแค่เครื่องมืออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการเท่านั้น ธนาคารและธปท.ต่างหาก ที่จะต้องหามาตรการป้องกันไม่ให้มีการโอนเงินกันโดยง่ายและหากพบความผิดปกติในการทำธุรกรรมทางการเงิน ระบบของธนาคารเองจะต้องสามารถระงับยับยั้งการโอนเงินที่ว่านี้ เพื่อดำเนินการตรวจสอบจนเป็นที่ยืนยันการทำธุรกรรมที่ว่านั้นให้ได้เสียก่อน ที่สุดวันนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นกันแล้ว เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าบัญชีโอนเงินบัญชีม้าอะไรที่ว่านั้นมันก็คือบัญชีปกติของผู้คนที่กลุ่มอาชญากรรมเหล่านี้หาช่องทางการโอนเงินเข้าออกและกระจายเงินไปทั่ว ใครจะไปนึกว่าเงินที่พ่อค้าแม่ค้าหรือร้านรวงโดยทั่วไปที่สแกนรับจ่ายกันตามปกติ จะมีเครือข่ายคนเหล่านี้ดอดเข้ามาสวมรอยแฝงโอนเงินที่ได้จากการกระทำผิดแฝงเข้ามาด้วย เป็นต้นว่าหลอกให้โอนเงินผ่านบัญชีซื้อขายสินค้าออนไลน์ปกติที่เจ้าของบัญชีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไม่รู้ตัวมาก่อน ว่าจะมีพวกมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาใช้บัญชีร้านค้า โอนเงินผ่านได้เรื่อง มันถึงได้โกลาหลกันอย่างที่เห็น แต่ก็ทำให้ค่ายมือถือที่เคยตกเป็นผู้ร้ายมาก่อนหน้า ได้เคลียร์ตัวเองลงไปได้เสียที ต้นตอความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ไม่ได้อยู่ที่มือถือหรือสมาร์ทโฟนอีก มันอยู่ที่การวางระบบตรวจสอบคัดกรองบัญชีม้าบัญชีผีที่ว่า จะของธปท.สถาบันการเงินอะไรก็ตามแต่ค่ายมือถือก็แค่เป็นช่องทางการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมทางการเงินเท่านั้น กลไกหลักในการเข้าคุมเงินไหลเข้าออกผ่านบัญชียังไงก็ต้องเริ่มต้นที่แบงก์และสถาบันการเงินว่าได้วางระบบคัดกรองตรวจสอบยืนยันตัวตนกันไว้รัดกุมแค่ไหนก่อนเล่นหว่านแหกวาดต้อนบัญชีผู้คนเข้าไปกองรวมอยู่ในตะกร้าสปอท.กันแบบนี้แล้วค่อยมาดำเนินการคัดแยกกันแบบนี้แล้วจะสร้างความมั่นใจให้ผู้คนเจ้าของบัญชีได้อย่างไรว่าวันหนึ่งจะไม่โดนรวบหรือกวาดต้อนไปกองรวมไปด้วยแถมสิ่งที่ธปท.และสปอท.ทำในขณะนี้ยังเป็นเครื่องตอกย้ำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดกันไปใหญ่เพราะมันไม่ได้ผิดแผกแตกต่างไปจากสิ่งที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์และมิจฉาชีพออนไลน์ที่เที่ยวหลอกผู้คนให้โอนเงินและทรัพย์สินไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกันอยู่เวลานี้แม้แต่น้อยและแทบจะเป็นแพลตฟอร์มรูปแบบเดียวกันเสียด้วยซ้ำมันถึงได้เกิดความโกลาหลผู้คนแห่ไปถอนเงินกันอย่างที่เป็นอยู่ในเวลานี้จริงไม่จริง
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์